หอมกลิ่นเห็ดขนาดเลยเจ้า เดี๋ยวเอา อ่าดอกข่านี่นะเจ้า ดอกข่ากับใบบักกูดเนาะใส่ไปด้วยกันเลยเจ้า มันจะหอม กลิ่นดอกข่าขนาดเลย สวัสดีเจ้า เจ้านี้ป้าเอจะทำกับข้าวนะเจ้า วันนี้เราจะแกงอ่อมกบใส่เห็ดถอบนะเจ้า หรือว่าเห็ดเผาะนะเจ้า จะใส่ดอกข่าตัววันนี้ได้ดอกข่ามาจัดงามเลยเจ้า พริกแกงเปิ้นก็จะมีพริกแห้งหอมแดงหอมขาว กะปิเกลือให้เล็กน้อยนะเจ้า อันดับแรกเนี่ยป้าเอขอไปตำน้ำพริกไปโขลกน้ำพริกก่อนนะเจ้า เอาไปโขลกน้ำพริกเหมือนแกงอ่อมเนาะ แล้วเราก็มาหั่น เห็ดถอบ ไปกกกบตัวนะเจ้ากบป้าเอก็ไปเผามาเรียบร้อยแล้วเจ้า ไปเอาไปตำน้ำพริกก่อนนะเจ้า นี่เจ้าเห็ดถอบเขาก็มาซอยเนาะ เอาแก่นใหญ่มันผ่าผ่าผ่า น้ำพริกป้าเอก็ตำเสร็จแล้วนะเจ้า กบเราก็ไปหั่นมาละเดี๋ยวเราไปลงมือ คั่วพริก แกงอ่อมกบกันเลยนะเจ้าอันนี้เราใส่เอาค่ะแกนใหญ่ไปได้เจ้าผ่าผ่าผ่า มันก็นุ่มๆทั้งนั้นเลยนะเจ้า นี่ เขาผ่าแก้แก้แกนใหญ่ๆก็พอแล้วเจ้า แกนน้อยๆเขาก็บ่ต้องผ่าแล้วเนาะ แกงใส่แกงอ่อมกบ กินแต่เปิ้นให้กำปีหนึ่งมีเตื้อหนึ่งนะเจ้าเห็ดถอบมันจะออก กินป่องปีป่องเดือนกับเปิ้น เขาใส่ดอกข่านะเจ้า พี่เอได้ดอกข่ามาจัดงาม ไปเลยเดี๋ยวเราไปตั้งหม้อกันเลยเจ้า มาเลยเรามาตั้งหม้อกันเลยนะเจ้า นี่เลยน้ำพริกป้าเอก็ไปตำมาเรียบร้อยแล้วเอามาคั่วนะเจ้า คั่วน้ำพริกให้มันหอมก่อนนะเจ้า อ่าแล้วเราเอากบเนาะ พี่เอกก็ไปสับมาแล้วเจ้าได้ นี่เอาลงไปคั่วด้วยกันเจ้า น้ำล้างโคกใส่หันหน่อยนะเจ้า เอาคั่วกบคั่วพริกให้มันหอมๆก่อนนะเจ้า แล้วก็เอาเห็ดมาใส่เนาะ ก็เติมน้ำลงไปนะเจ้า เราตั้งไว้สักกำนะเจ้า รอมันน้ำมันเดือดๆแล้วก็เอาเห็ดเข้าใส่ มาเลย กบก็เปื่อยดีแล้วนะเจ้า เราเอาเห็ดนะเจ้า เห็ดที่ซอยได้ตะกี้ลงไปเลย แกงอ่อมกบใส่เห็ดถอบ ปีหนึ่งจะได้กินเห็ดถอบเห็ดเตื้อหนึ่งนะเจ้า อ่าตั้งหม้อไว้นะเจ้า เดี๋ยวก็ใส่ดอกข่าเนาะ รอเห็ดมันนุ่มๆแถมสักกำนะเจ้า ใส่ผงปรุงรสด้วยเจ้า นี่ผงปรุงรสใส่ผงปรุงรสด้วย แกงอ่อมกบ ใส่เห็ดถอบนะเจ้า นี่เลย หอมหอม เดี๋ยวรอสักกำนะเจ้า โอ้ เห็ดถอบงามขนาด หอมกลิ่นเห็ดขนาดเลยเจ้า เดี๋ยวเอา อ่า ดอกข่านี่นะเจ้า ดอกข่ากับใบบักกูดเนาะใส่ไปด้วยกันเลยเจ้า มันจะหอม กลิ่นดอกข่าขนาดเลย อืม แกงเห็ดถอบ แกงอ่อมกบใส่เห็ดถอบก็แปลว่าเสร็จแล้วนะเจ้า เดี๋ยวตักเสิร์ฟได้เลย เดี๋ยวมากินข้าวด้วยกันนะเจ้า งามขนาดเลย แกงอ่อมกบใส่เห็ดถอบก็แปลว่าเสร็จแล้วนะเจ้า เดี๋ยวเราไปกินข้าวด้วยกันนะเจ้า แกงอ่อมกบใส่เห็ดถอบก็เสร็จแล้วนะเจ้า ป่ะ เรามากินข้าวด้วยกันนะเจ้า สวัสดีเจ้า